ซื่นแล้วได้เด้ หดคู่มื้อคู่มื้อนี่ก็ซื่นซะแหละแล้วนะ
ติดนะ ถ้ามันติด
ตัวพุ้นเขียว เขียวทั่วดินละ มันติดแล้วเนาะ เขียวทั่วดินเลย พุ้นนะ ต้นอันดอกทานตะวันพุ้นนะ พุ้นนะ เออ พุ้นนะ ขึ้นขนาดเลยพอดี ขึ้นขนาดเลย ทานตะวัน ถ้าแม่นว่ามันอันต้นใหญ่นี่ โอ้ เหลือง
มันไก่บ่เคลียร์
มันไก่บ่เคลียร์ติ
อันนี้แหละ อ๋อ มัน
มันไก่บ่เคลียร์ติ เออ ผู้ใดออกขนาดพุ้นนะ
หว่านจนสุด
เหลืองสะเหลือเลยพอดี
หว่านจนสุด
เออ
ตอนนั้นฝนตก
ฝนตกติ มันซุ่มมันเปียกอยู่แล้วติ ทานตะวันกำลังบุดินขึ้นพอดี บุดินบุดอน หญ้าก็เริ่มอันเขียวแล้ว อยู่ในฮ่มเขียวแล้ว ติดละ ในฮ่ม มื้อวานนี่ฮอดพุ้นบ่
สุดแล้ว
สุดเลยติ พากันตากแดดขนาดนี้ พากันตากแดด ฮดขนาดนี้
ข้อยบ่มักหนาว
บ่มักหนาวติ เอ้า
ถ้าแดดนะสู้ได้
เจ้าของให้มักหนาว ถ้าหนาวนี่ โอ้ วันนี้มาเอ็ด เออ มาเอ็ดให้มันฮ้อนบาดนี้
เอ็ดให้มันฮ้อนมันสิบ่เมื่อยบ่
เออ แต่ยามนี้มันสิเมื่อย แต่ถ้ายามหนาวน่ะ ลุกขึ้นมาเอ็ดก็ให้มันฮ้อนแหละ มันก็บ่หนาว
ดอกดาวเรือง ทานตะวันหว่านก่อน
ดอกดาวเรืองก็มีติ
หว่านเมื่อวานนี่เด้
หว่านนี่
ข้อยแบ่ง
เออ
ที่ข้อยเอามา
เออ พอได้หว่านเลย จะไปหว่านใส่แปลงพุ้นละ แปลงอัน แปลงที่นั่นพุ้นละ แปลงที่เอ็ดพุ้นละ สามแปลงพุ้นได้แปลงใหญ่ๆ นะ ปลูกลงไปแล้วแม่เนาะ
คืดออก คืดแหมออก
สิเอาอันนั้น สิเอามะอื้อไปบ่งก่อน
ไปเอาฝุ่นมาลอง
เอาฝุ่นลองก่อนบ่
บ่ จะอยากปลูกก็ลองก่อน
เบิ่งดู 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 สายยางมันหัว สายยางมันหัว มันเด้งมาใส่พุ้นนะ พุ้นนะ
เอาอันไปอันหาฝุ่นก่อน
หาฝุ่นก่อนบ่
ไปเห็น กายมาอีกแล้ว
เอาฝุ่นหยัง
ขี้หมู
ขี้หมู ของไผล่ะ ของยายอัน ยายวาสนา พุ้น แคมอันพุ้น แคมทางไปขยะพุ้น หมูเพิ่นนะ ฮะ
ไอ้คนขี้หมูนะ
หมูบ่ ติ
ขี้หมูค่อยเลียวเบิ่ง
โอ้
เป็นกระสอบกระสอบ
เพิ่นก่อไว้บ่
ถ้าเรากองไว้
เออ
ถ้าไปสั่งเราไว้
เออ
ถ้าเราบ่ขายเราก็ไปหาเจ้า
สั่งก่อให้ติ มันจั่งไกลเนาะ ไกลเด้อเจ้านี่ ใส่ซาเล้งมาเทื่อละห้ากระสอบ เอาขี้หมูอันลงดินซะก่อนบ่ จั่งปลูกบ่ หรือไง
เออ ขี้หมูรองพื้น
ขี้หมู
ขี้หมู ขี้ฝุ่นแล้วจั่งปลูก
ขี้หมูรองพื้น ขี้หมูรองพื้นก่อนติ งามนะติ ขี้ไก่ ขี้ไก่บ่มีมันอึดเนาะ
ต้องสั่งขี้ไก่
เออ ขี้ไก่ฮะ
แพง ขนาดขี้หมู
ขี้หมู 40 บาทบ่ กระสอบ 40 บ่ ขี้หมู
30
30
จักแล้วเขาจะบ่ได้สั่ง ลักเอาแต่ของกู
<laughs> จักโตหมูลาว
เอาแค่ที่ละกระสอบ
หมูลาวจักโต
สอง
สองโต ขี้หมูก็เลยบ่หลายติ
สองสาม พอได้ได้สั่ง
เลี้ยงหมูเอาขี้มันมาใส่ไปหยังซั้น เลี้ยงหมูเอาขี้มันมาใส่นะ เลี้ยงหมูเอาขี้มันมาใส่
เลี้ยงหมูมันอันนั้น มันได้ซื้อห้ำ
บ่ซื้อห้ำแล้ว ไปหาอัน เอากล้วยมาให้มันกิน ต้มกล้วย
บ่ไหว อาหารหลักของมันไปกิน
ห้ำติ
ห้ำก็
ต้มข้าวปายหั่นแหละให้มันกิน ต้มข้าวปายเด้บ่ได้บ่
ข้าวปายก็ได้
ต้มข้าวปายกับมันหยวกกล้วยหั่นนะ กับต้มผักหอมว่าซั่นเขาเจ้าว่า ผักหอม
ตอนสมัยข้อยยังน้อย ข้อยก็เลาะหาตัดผักหอม
เออ ผักหอม ต้มผักหอมกับอันข้าวเปลือย ข้าวปาย
ต้มผักหอมให้มันกิน พวก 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 พวก
เออ
ขุน แต่ก่อนเขาเจ้าขุนได้แบบนั้นนะ
เออ
บ่ได้ใช้หัวอาหารหลาย
ขุนใส่อันนั้นแหละ ใส่ผักหอมนะ ต้มข้าวปายใส่ผักหอม ใส่หยวกกล้วย มันกินอยู่บ่หยวกกล้วย สวบกบกบกบพุ้นล่ะติ
สวบแล้วมันหิว
<laughs> ปล่อยให้มันหิวบ่จั่งเกือ
ยามมื้อแลงหั้นแหละ
<laughs> ยามมันฮ้องเลยติ คันแม่นว่ามันหิวแล้วมันฮ้องแม่นบ่ บัดนี้คันแม่นเพิ่นว่า คันแม่นเสียงหมูฮ้องแสดงว่าหมูหิว บัดนี้พาไปเกือ คันพาบ่เกือมันฮ้องอยู่หั่นแหละว่าซั่น
แล้วแต่หมู บางหมูก็บ่แอ่วเด้
บ่แอวบ่ โอ้เป็นลังโตบ่เป็นลังโตบ่
เป็นน้ำลังโต
เอาแต่มองใดไปมักสลีหั่น
นะ
ฮะ มองนั้นไปบ่
ขุดหลุม แล้วว่า
ฮะ
เพราะว่าอันนี้ข่อยหดแล้ว
สลีใช่ไหมเอาแต่มองใดไปปลูกหาว่าน่ะ
ค่อยปลูกแล้ว
เมื่อวานนี่
อันนี้ก็คือเตรียมขี้หมูมาใส่
ฮะ
เตรียมขี้หมูมามันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เอาขี้หมูหยอดเลย
ขี้หมูหยอด
บ่ได้ห้องพื้นมันเลย
ฮะ
บ่ได้ห้องพื้น
บ่ อันนี้บ่อันเดียวนี้บ่ อันเดียวนี้บ่
แม่ก็
อันที่ปลูกมื้อนี้บ่
เออ
บ่ได้ห้อง มันขึ้นมาแล้วจะเอาขี้หมูมาใส่ โอ้ถ้าไม่ถ้าหยอดหลุมหันเฮาบ่ต้องใส่
ก็จังไงจักหน่อยก็ได้ใส่
ใหญ่จังหน่อยประมาณอัน คืบหนึ่ง ประมาณคืบหนึ่งนะ
ถ้าบ่ใส่มันสิเหลือ
เออ
เพราะว่าอันนี้ก็ปลูกแล้วนี่
ปลูกฮ้อนนั้นละบ่มักสลีฮะ
แถวนี้ปลูกแล้ว
ติ เมื่อวานนี่
แถวที่ละ มันหัวมันเปียกเร็วอยู่เมื่อวานนี่ข่อยหดแล้ว
ใส่มาสิว สิอันสิฉีด โอ้สิฉีดอัน สิโฮดตัวปลูกเอา
คือเราต้องหดเป็นแถวไปเลย นี่มันจะเป็นแถวแบบ ข้างกลางมันจะเป็นซีรีส์ข้างขวาจะเป็นหญ้าต้องหดยาว ฟางที่แสดงเนี่ย
ล้างกองไว้เลย
โอ้ยเขาว่าแห้งเดือน 5เดือน 6
บ้านเดือน 5เดือน 6
มึงเป็นบ้าบ่มาปลูกอย่างแห้ง บุระ แดง ไม่ไปหาตุ่มอยู่เลย ต้องฝนตกวันหนึ่ง
ไปแล้วขายในข้าวมัน